อันนี้เป็นคู่หูเซียนวานอนและพี่หมี นี่ก็คือถ้าวานอนนะคะจะ 199 โทเค็นแต่ว่าถ้าพี่หมีนะคะ 109 โทเค็นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้ละกันนะทุกคน เพราะว่าจริงๆแต่เราชอบชุดนี้มากกว่า
Wow.
เพราะว่าพี่หมีน่ารักอะ ดูแบบ ดูน่ารักอะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> ไปค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ 10 ครั้งนะคะ 150 เพชรจุ่มไปเลยครับ 11 ที อุ้ย ฮะ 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 เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเขาเปลี่ยนการจุ่มแบบใหม่แบบรวดเร็วทันใจค่ะ คือเดี๋ยวนี้แบบเราไม่ต้องอันนี้แล้ว เราไม่ต้องกดข้ามแล้ว ดูดิ ดูดิ เราสามารถลุ้นได้เลย อุ้ย เฮ้ย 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 มองไม่ทันเลย 1หมดเลย <laughs> เฮ้ย ทุกคนเขาเปลี่ยนแบบจุ่มแบบใหม่นะคะ ทุกคน นี่ไม่ได้กดข้ามเลยนะ ถ้ากดข้ามจะเป็นอย่างนี้นะคะ เฮ้ย ได้อันนี้มาด้วย นี่เลย ลองไปเลย อุ้ย แต่ดีนะ แบบนี้เร็วดีค่ะ ว่าดิ อู้ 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 มันน่ะ แบบนี้มันน่ะ จุ่มมันเลยอ่ะ <laughs> 199 แต่ตอนนี้ได้ 84 นะคะ 200 นี่มีแววจะออกไหมคะ เหมือนไม่มีนะคะ โอเค อยากได้ 200 จุ่มมือ นะ ไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โห 1 รัวอ่ะ คนดู <laughs> 1 รัว ไปกันต่อ อุ้ย ได้ 116 โทเค็นแล้วนะคะ โอ้โห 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 หนึ่ง หนึ่งก็อาจสามสามได้อยู่นะ ไปค่ะ ตอนนี้ 135 โทเค็นแล้วนะคะ 199 โทเค็นนะที่เราต้องการ เฮ้ย โคตรมันอ่ะทุกคน เรารู้สึกจุ่มมันมากขึ้นเลยอะแบบนี้ 158 แล้วค่ะ คือจุ่มมันจริง เฮ้ย ต้องแบบมี feel จุ่มแล้วอะ คอนโดต้องแบบต้องมี feel จุ่มแล้ว โอ้โห เป็น 178 เมื่อกี้ขึ้นอยู่ด้านขวาเนาะ ไปค่ะ เกินไหมน่ะ ไม่ออก 200 เลย มีไว้ทำไมคะ ประดับตกแต่งหรือเปล่า <laughs> 199 พอดีเลยทุกคน โอ้ มันจะพอดิบพอดีอะไรขนาดนั้นคะ ถามจริงๆเหอะ อันนี้เป็นกล่องสิ้นใจนะคะ เราไม่ได้อ่ะ แล้วก็ชุดพี่หมีนะคะ เราไม่ได้อ่ะ แล้วเราก็แลกไปเลยนะคะ เป็นชุดวานอน วานอนสองใจ ต้องสองใจด้วยเหรอ ชึบ หล่อเวอร์ เปิดไปเลย มี 4 ชิ้นนะคะ เสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ผมนะคะ ก็ชุดนี้นะคะ เอฟเฟกต์นะคะ เมื่อ เมื่อกำจัดศัตรูได้นะคะ จะแสดงเอฟเฟกต์ลิงกระโดดขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อยิงศัตรูล้มนะคะลิงก็จะกระโดดขึ้นมา เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยเป็นยังไง
A few moments later.
สวัสดีสวีดัตทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้มากับโดดร่มและรีวิวชุดวานอนนอนนอนเซียนวานอนนะคะ ชื่อเต็ม บอกเลยว่าชุดเซียนวานอนนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่กำจัดศัตรูนะคะ จะมีลิงขึ้นมาข้างๆ แล้วว่าถ้าสมมติว่า ล้มด้วยนะคะ ถ้าเรายิงศัตรูล้มก็จะมีลิงขึ้นมาด้วย น่ารักมาก โอเคค่ะ เราโดดหอนาฬิกาเลยนะคะ สามารถมีรางเลื่อนไปเมืองอื่นๆได้นะคะ เราสามารถว่าเหมาะกับการฟาร์มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตามล่าหาคนมากเลย ไปค่ะ เราเล็งปืนก่อน แล้วก็เก็บปืนก่อนเลยนะคะ อย่างแรกมา บอกเลยว่าชุดนี้นะคะ ดูอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ จริงๆก็น่าจะใส่เสื้อกับกางเกงอื่นนะคะ แต่ว่าเรา ใส่ชุดเต็มมาละกันนะคะ เพราะว่าจะได้ดูแบบทั้งชุดเลย ใช่ไหม แต่ว่ากางเกงอะตรงข้อเท้าอะอันเนี้ยรวมกับกางเกงนะคะ ปกติมันจะแบบเป็น รองเท้าสูงๆขึ้นมาใช่ไหม ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นแบบรองเท้าแยกนะคะ เป็นรองเท้าเล็กๆสีทองนะคะ สามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ด้วยนะ แล้วเราก็ได้ภาพหน้าปกกับภาพโปรไฟล์มานะคะ เมื่อกี้เห็นคนแต่ว่าไม่เห็นคนเลยตอนนี้ อ้าวเพื่อนมีเท้า ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปเก็บเกาะกับหมวกก่อน <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นประมาณ2คนนะคะ แต่เพื่อนเรายังไม่โดนยิงเลย ไม่รู้อยู่ไหน โอเค ไปกันเลย สวยมากๆเลยอ่ะ หอนาฬิกา รู้สึกอยากมีต้นคริสต์มาสแบบนี้อยู่ในบ้านมากเลยอ่ะ
Wow.
เฮ้ย ไหนอ่ะ อุ๊ย นี่ไง เจอแล้ว เจอ ตึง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  แล้ววันนี้มาพร้อมกับ skill ลิง นี่ เป็นยังไงอะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ เป็นชุดเซียนวานอนและ skill หงอคงเย่ แต่ว่า skill หงอคงนะคะ เขาโดน nerf นะ ก็คือแบบว่าจะรี cooldown ช้ากว่าปกตินะคะ แต่อุ๊ย มีคนยิง มีคนยิง อุ๊ย อุ๊ย คนนี้ คนนี้ ตึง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  โอ๊ย แล้วทำไมมีคนยิงหลังเรา โอ๊ย นั่นไง อ่ะ ซ้ำคนนี้ก่อนละกันนะคะ โอเค โอเค เขาน่าจะเน็ต ping นะทุกคนเมื่อกี้ โอเคค่ะ เพื่อนเราเจออยู่มาโดดไปเลย เมื่อกี้ ice wall ค่ะ ice wall ของเซียนวานอน นี่ อุ้ย เอาเพื่อนเราตุยแล้ว ตึงตึงตึง เอาแปลงร่าง หงอคง หงอคงยิง โอ้โห หงอคงยิงไม่โดนเลยฮะ นี่เรียบร้อยล้มไปค่ะ เย้ เนี่ยค่ะทุกคนคือ skill หงอคงนะคะ ถึงมันจะรี cooldown ช้า แต่ว่าพอเรา kill ได้นะคะ ก็คือ skill จะรี cooldown เลย อุ๊ย นี่นี่นี่ทุกคน อุ้ย เขาหลุด ขอละกัน หมดตี คือถึง skill หงอคงนะคะ เขาจะรี cooldown มาก็จริงนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ ถ้าเรายิงล้มได้ kill ได้เนี่ย โอเค ชุบเพื่อนก่อน เอา มีคนชุบแล้ว ไปค่ะ เราน่าจะอยากได้ปืนอื่นนะคะ ไม่อยากได้ปืนชาร์จอันนี้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะซื้อคลังแสงดีไหมคะ เราไปเปิดคลังแสงดีกว่านะ เพราะว่า <laughs> ปืนอันนี้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องฟาร์มไงทุกคน เพราะว่าเราขี้เกียจ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดคลังแสงกันเลย เดี๋ยวดูก่อนคลังแสงนี้มีอะไรบ้างนะ มีกอซ่า X นะคะ แล้วก็มี ซันไนด้วยทุกคน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เรียบร้อย นี่ เราอยากได้กอซ่า X มาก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 นี่ แล้วก็มีซองชาร์จด้วยนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่ชอบซองชาร์จนะคะ สกา3นะคะ กอซ่าธรรมดา แล้วก็ AW นะคะ โอ้โห ตัวนี้คุ้มๆจุกๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป กันต่อ ไปหาคนกัน โอเค มีเขาอยู่ตรงนั้น มันไกลมากเลย เราน่าจะไปไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะแบบเดินเก็บเหรียญไปก่อนนะคะ เพราะว่า เรามา4คน ถ้าเราเล่นแรงอะเวลาเรามา4คนอะเราจะแบบว่า
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
รู้สึกว่าต้องเก็บเหรียญให้เพื่อนนะคะ เพื่อเราตุยหรือเพื่อนตุยนะคะ จะได้ชุบได้นะ แต่จริงๆก็ปกติจะเดิน4มากกว่านะคะ อุ้ยผิดทาง <laughs> นี่ขึ้นรางเลื่อนดีเหมือนกันนะคะเนี่ย มีเหรียญด้วย ไปกันเลย เพื่อนเรามากันแล้วเนี่ยนะคะ เจอกันที่ปลายทาง นี่ ทางช้างเผือกค่ะ เก็บเหรียญไปค่ะ ตรงนี้มี AirDrop นะคะ เดี๋ยวเราเก็บ AirDrop สักนิดนึงนะคะ เป็น SPD ไหนนะ โอ้ ไม่เจอคนเลยค่ะ เกาะไปตอนยิงคนได้ไหมคะ
A few moments later.
ไปค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ เพื่อนเราบอกว่ามีคนหนีมีเท้าด้วย โอเค เราเจอคนแล้วทุกคน มาค่ะ ไหนวะ ไหนนะ นี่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 เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่นี้ แล้วเราไม่มีพุ่งไงทุกคน <laughs> แล้วเราก็แบบไม่อยากเดินถือไม่ถือปืนอะมาดิ อ้าว ตุย แล้วเพื่อนเรายิงแล้ว โอ้ย แต่เก็บที่สูบเก็บไม่ทัน โอเค ไปค่ะอ๋อเดี๋ยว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 บนเขาเขาเปิดเรามาทุกคน เอ้ย เพื่อนเรายิงล้มอีกแล้วทุกคน เกินไปเปล่า แป๊บนึงนะ เราว่าจะเก็บของไม่เก็บดีกว่า ไปค่ะ ไป ดีดไป เอาเดี๋ยวเลยเลยเลย ดีดไปเลย เรียบร้อย ไปค่ะ เก็บของเหมือนเดิม <laughs> ไป อุ้ย ว่าจะยิงอันนี้ เอาปืนระเบิด ปืนระเบิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนไฟค่ะ ปืนไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนไฟ โอ้ย ปืนไฟหาย นี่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 ปืนไฟ ใช่ค่ะ แล้วเซียนวานรกับปืนไฟของเขา <laughs> น่ารักจัง โอเคค่ะ เข้าวงกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราต้องเข้าวงกันอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าวงอยู่ไกลอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราเสียเลือดเยอะนะคะ ยิ่งอยู่นอกวงนานจะเสียเลือดเยอะ ขึ้น เยอะลง เยอะขึ้น ถูกแล้วค่ะ เพื่อนเราตุยค่ะ แล้วข้างหน้านี้มีคนนะทุกคน เดี๋ยวเราคอยยิงก่อน เพราะว่าเขากำลังจะเข้าวง นี่ นี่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 เรียบร้อยฮะ เขาเดินสี่ไงประเด็นน่ะ และทีมเราอีก2คนไปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่เขาอยู่กัน4เลย แต่เราเก็บไปแล้ว3อ่ะ โอ้ย โอเคเพื่อนเราไปแล้ว แล้วเราไม่มีพุ่งไม่มีอะไรเลย โอเคค่ะ หมดตี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปชูเพื่อนก่อนค่ะ เพราะว่าต้องเข้าพร้อมกันนะทุกคน ถ้าเราปล่อยให้เพื่อนเราไปคนเดียวอย่างเงี้ย เราคิดว่าเพื่อนเรามีโอกาสตุยนะคะ เขาอยู่กันตั้ง4คนอะ แต่เรา2เสียไหวชิวอยู่แล้วป่ะ ชุบเพื่อนไปเลยค่ะ จะหาเครื่องดีดหาไม่เจอ หรือมันเรามองไม่เห็นก็ไม่รู้นะ วิ่งก่อนดีกว่าค่ะ <laughs> จะเอาเครื่องดีดเข้าวงซะหน่อย วงไกลมากทุกคน สูดไปค่ะ วิ่งเร็ว วิ่ง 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 วิ่งเร็ว เซียนวานร วิ่งไวกว่านี้ อ๋อ ทุกคนคะบนสลิงพันยาได้ เย้ แปลว่านั้นเราสามารถเล่นนอกหมอกได้มากกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าบนสลิงสามารถพันยาได้ ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน นั่นน่ะ เหมือนจะมีคนอ่ะ ใกล้ นี่แย่แล้ว แล้วเราไม่ออก เราไม่มีปุ่มออกจากสลิงอ่ะ เราขี้เกียจกด <laughs> โอ้ยดีนะ เราไม่ตุย โอเคค่ะ อุ้ยด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายมีคน ด้านซ้ายมีคน ขอดมดมดมก่อน เรียบร้อย เป็นไงล่ะ มาทีหลัง ยิงเงย ใช่ไหม โอเค วงบีบอีกแล้วค่ะ <laughs> คือวงบีบอีกแล้วค่ะ วงบีบอีกแล้ว โอ้โหย บีบเก่ง เอ้ย โอเค เพื่อนเราไม่เท้าค่ะ โอเค เพื่อนเรายิงล้มแล้วนะ โอเคเลยนะคะ ไป อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เหลือเกิน แต่ว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ทำให้เขาได้ยินเสียง แล้วทำให้เราตุยง่ายมากๆเลย มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ ขี่รถยนต์ดีกว่า แต่สุดท้ายเราก็ไม่ควรขี่นะคะ เพราะว่า เขาได้ยินเสียงเราก็คือเราไปกับเพื่อนพร้อมกันคนที่วิ่งตุยคนอยู่บนรถไม่ตุย เอ้ย เดี๋ยวนะไหนนะเพื่อนยิงใครกันหน้าในเมืองมั้งคะ โอเค น่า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 นี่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 โอ้ยแล้วมีนกเพิ่งลงค่ะนี่เรียบร้อยเป็นไงเวอร์จัด เฮ้ยมีค่ะทางด้านขวานี้นะคะบนเขาไหนนะตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่เรียบร้อยเพื่อนเราน่าจะยิงไว้เจ็บแล้วนะคะอ้าวเขามาชุบเพื่อน โอ้ย นี่เป็นไงเอ้ายังไม่ตุยเหรอเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวยิงปุ้มเย้ เป็นไง ตุยแล้ว เฮ้ยเก่งจุงโอ้ยรถมามอไซค์ที่จอดอยู่ตรงเมื่อกี้เราเล็งโอ้ยชนอีกมานี่สิมานี่สิเธอชนเรานี่แน่เป็นไงนี่ไงทุกคนที่บอกว่ามอไซค์ไม่ควรขี่ค่ะ <laughs> มอไซค์ไม่ควรขี่นะคะบอกเลยว่าแบบมันยิงง่ายอ่ะอุ้ยข้างล่างข้างล่างนี่เลย โอเคค่ะเพื่อนเราตุยหนึ่งคนนะคะเพื่อนเราไปนัวอยู่ตรงนู้นอ่ะเอ้าเพื่อนเราตุยอีกคนนึงแล้วเพื่อนเราไปนัวอยู่ตรงไกลมากเลยอ่ะแล้วไม่สามารถช่วยได้อ่ะ วิ่งลงไปตรงๆทางนั้นตุยแน่ทุกคนเราต้องอ้อมวงมานะคะต้องอ้อมนี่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 เห็นไหมเพราะว่าเวลามีคนโดดลงมาเขาจะโดดขอบๆเหมือนกันค่ะ เราก็สามารถได้คิวจากขอบวงนี่เรียบร้อยเธอสู้เราไม่ได้หรอกเธอเพิ่งลงมาน่ะ <laughs> จริงค่ะคนที่เพิ่งลงมาเนี่ยจะสู้คนที่อยู่ในแมปอะก่อนหน้านี้ไม่ได้เพราะว่าเราอะของฟูมากทุกคนทั้งของแต่งปืนทั้งกระสุนทั้งปืนนะคะได้เปรียบกว่าเขามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยู่ด้วยกันเดินสี่ดีกว่าเพราะว่าตุยไปแล้วกว่าเราจะหาของอันเดิมกลับมาได้เนี่ยมันยากมากเลยนะของแต่งปืนเนี่ยหายากมากบอกเลย โอเคหุ้ยเรา12คิวแล้วทุกคนโอ้ยเพื่อนเรามีเท้าโอ้ยมีคนโดดลงมานี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บกำลังไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าบ้านไปแล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชุบเพื่อนอีก2คนก่อนนะคะกำลังพลสำคัญกว่าดีด้วยนะมีตู้ในวงนะคะ <laughs> โอเคอุ๊ยเดี๋ยวนะเล่นปืนไฟกันแล้วมาวะไปเรารอเพื่อนมานะคะแล้วเราจะขึ้นไปบอกเพื่อนเอาเดี๋ยวนะเพื่อนเราโดนอะไรทุกอย่างแล้วนั่นอ๋อนี่นี่นี่ มาดิโอ้โหโทก้อนโทก้อนจริงหรือนี่เข้า7มาดิโอ้โหเข้าน้อยมาก <laughs> รู้สึกเอากอซ่ายิงเมื่อกี้น่าจะตุยนะคะโทก้อนยิงไม่ตุย <laughs> หายไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างล่างเหรออ๋อนี่ไงไอวอลเขาโอ้ยใช่ใช่ใช่เลยใช่เลยอุ้ยเอ้าเพื่อนเรารับกระสุน <laughs> เห็นไหมทุกคนมีใครเคยเป็นไหมคะ เราคนที่โดนนำหน้ามักจะไม่โดนยิงแต่ว่าคนโดนยิงคือคนที่เดินตามหลังค่ะ <laughs> เราแปลว่าเราต้องเดินนำหน้าเพื่อนนะคะ เหลืออีก9คนสุดท้ายนะคะโอ้โห ตึงมากเลย วงแค่นี้แล้วเหลือ 9 คนเลยอะ เยอะมากนะ จริงๆ อยู่ตรงนั้นนะคะ มาดี เขาน่าจะกำลังเล็งคนที่ในเขาเรียกว่าอะไรสุสานอยู่นะคะ เราคิดว่าคนน่าจะอยู่ในสุสานนะ เพราะว่าเขาแบบเขาหันหน้าไปทางนั้นอะใช่เลย นี่ไง ไปค่ะ มา เราค่อยๆอ้อมไปนะคะ แต่ว่าเหลืออีก2 คนนะคะ 2 คนอยู่ไหนนะ ไม่เห็นเลยค่ะ จริงๆรอให้เขาเข้าวงมาก็ได้นะ เพราะว่าวงมันอยู่กับเราเนี่ย จริง เขาเสียเปรียบมากทุกคน โอเค ไปค่ะ ไหนวะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ว้า 2 คน ตกใจหมดเลย แปลงร่างเป็นวานอน วานอนงอคงอะไรไปไงล่ะ อย่าโลกอย่าลนทุกคน ไปค่ะ เขามาวิ่งออกไปแล้วร้อยเห็นไหม ถ้าเราดักอยู่ในวงอ่ะ ได้ นี่ เป็นยังไงล่ะ เรียบร้อยทุกคน กับชุดคู่หูเซียนวานอนและพี่หมีบวก 62 แต้มค่ะ 14 คิว เย้ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่อยากเล่นแรงด้วยกันนะคะ มาเล่นที่หน้า stream ได้เลยนะ stream ในแอปดำนะคะ แอปต๊อกตอก ก็มาเล่นด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ